สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาร้องเพลงทุกข์ของชาวนาในบทกวีค่ะ โดยเพลงนี้นะคะเป็นผลงานของจิตรภูมิศักดิ์ค่ะ โดยเพลงทุกข์ของชาวนานี้นะคะ จะแสดงให้เห็นว่า การที่ชะถ้าไม่มีคนที่คอยทุกข์เหนื่อยยากลำบากตรากตรำนะคะ คนอื่นจะเอาอะไรกิน
Action.
จะพูดทำไมนะ
เปิบข้าวทุกคราวค่ำ จงสูจำเป็นอาจิณ เหงื่อกูที่สูกิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้นะมีรสให้ชวนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังที่ทุกข์ทนและขมขื่นจนเหี่ยวห้าว
จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกข์ยากลำเค็ญเข็ญ
หยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยัง ปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเปิบกิน น้ำเหงื่อที่เหือแรงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดที่ทั้งสิ้น